โอเค คู่เอกนะครับคู่นี้
รนเวียเวียนี้นะรนเป็นคนบวชนะ อาจจะว่าเป็นบวชเนี่ย บวชในบ้าน
คู่เอกอ๋อเหนื่อย
เป็นบวช ตัวไหวจะว่าไหวไปเลยอ่ะ ไอ้ร้องมาเป็นบวชนะ เป็นบวชไหนไปเนี่ยปีไปเนี่ยมวยไหน ไปเนี่ยมวยนั่งไง เฮ้ยเฮ้ยบวชอะไรบวชอ่ะ จม ร้องไงร้อง
สวย
ไอ้ตามไม่ตัวไอ้เป็นตัวไหนมีบวชมาอะไรเออมีบวชมาอันแต่ ร้องไห้ ไปมีบวชมาได้ไหมไอ้มีบวช
โคตรอันตรายเลย
ถอดถอดรองเท้าเจ็บขาได้เจ็บ ปลายเท้า
ไหนอารมณ์เนี่ยปากกาจะเราบันไดเราปีรอบเราอ่ะ ไปลืมมันทุกคนละจะไปเลย
หนึ่งนาทีผ่าน
ไปพูดเลือดอ่ะต้องให้ไปไป
แต่ผมคนที่เขา
มีบอลไม่บอลทองบอลตะบนยัง มีบอลไฟบอล
ถอยก่อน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 
หรือบอลไปยังบอล
อ่ะไป
บอลตะบนมา
แต่เราอ่ะเราไม่เคยเล่น
หน่วยมีบอลไฟบอลเลือดอะไรพูดคุณจะได้ช่องให้
แต่เรียนอาจารย์ด้วยกันแบบนี้น่าจะพอจะรู้กันบ้าง
บอลเดี๋ยว
อุ้ย
บอลข้างนี้บอลโจโจ
กันสวย โอ้ อุ้ย
วิบอลไอ้โต๊ะบอลตรงกลางไงตรงกลางตรงกลางมาบอล
อืม
อ้าวตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลางอ้าว
อาจารย์เยอะเกิน
จาน
โต๊ะไอ้บอลมาโต๊ะ
เออ
ไอ้ไป
สองนาทีผ่าน
ผ่านแล้วสามทีอ่ะ อ๋อยังไม่
stop ก่อน stop ก่อน stop ก่อน
โอเค
ไปยังไงเนี่ย ปีบอลไอ้ไอ้ตราพูด
อุ้ย
อะไรเรื่องตรงบุ๊ก
ไอ้หมดไอ้กี่ ปีบอลไอ้ตัดตาตรา
โอ้ เดี๋ยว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 
หันหลัง
ไปหนึ่งสองสามไปโอ้ยเราหมัดตักเนี่ย
กายต่อยจริงว่ะ
เออเนื้อมันเยอะต่อยมันเลย
เออมามาอ่ะ โอ้ย
อาปู อาปูอาปูอ้าวเลือกกองอาปูเลือกกองอาปู
น้ำหนักมันไม่ถึงไม่ถึง
ไอ้โจมขึ้นใหม่ไปโจมขึ้นใหม่ตาโจมขึ้นใหม่อ้าวตาโจมขึ้นใหม่ตาจะที่จ้องเลยตาโจมขึ้นใหม่โจมขึ้นสั้นเดี๋ยวแป๊บนึงมันมีเขาตาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตาเขาตา
เอาลักแร้ดิเอาลักแร้
เอาเข้าไป
อะไร
มือนั่งท่า
เอา
เอาดิ
เขาเฉย
ค่อยๆนะ
แต่เราเนี่ย
อันนี้
ค่อยๆนะ
แต่โดนของเขานี่หนักเลย
แบบซ้อมกันเด้ออย่าอย่าเอาจริงจังเด้อ
ไอ้គេដើរចូលបាយដាក់ចូលချင်းបាយហើយហើយ ត្រង់ឈឺត្រង់ឈឺនេះចូលទៅ ไอ้ไอ้មួយไอ้ไฟไฟមួយไอ้កុំទុកចោលไฟមួយไฟមួយពីរទៅអឺ
สวย
กลับกลับก่อนกลับก่อน
แยกก่อนแยกก่อนก่อน
มึงอ้วนกับเข้ามึงก็เข้าอย่างเดียวอะไรอ้วน
ได้หมัดเดียวก็ยังดีวะ
โอเคเนาะ ไอ้